หมายของเธอในวันนี้ก็คือไปดานชีส เอาชีสจากบ้าน สวัสดีทุกคน วันนี้ เราไม่ได้มาเล่นกับยักษ์หยักนะ วันนี้ยักษ์หยักไม่มา เราก็เลยมาทำเรื่องเจอรี่ดันชีสอยู่อะ แบบเราไปขนชีสมาทำเป็นเจอรี่อะ และจะมีแมวด้วย แต่เราแค่คิดว่าเป็นแมวนะ โอเคไหม เรามาจากบ้านอย่างแรกเลยคือเราไปที่ตู้เย็น อืม แมวไม่ได้อยู่แถวนี้ อยู่ไปสักพักมันจะเจอแมวเองแหละ เพราะว่ามันเริ่มรำคาญแล้วก็เงยหน้าขึ้นมา โอ้โอ้แมวมาแล้ว ทอมมันมาแล้วต้องไปเอาชีสให้ทัน เราไม่เอาของพวกนี้เพราะของพวกนี้ไร้ประโยชน์เรากินไม่ได้ เป็นหนูต้องกินชีส อ๋อ มันมาแล้วมันจะจับขึ้นมาแล้ว มันจะเอายื่นมือขึ้นมาแล้ว อย่า อื้อ ไปโอ้ย โอ้ย โอ้ยเอ้ยทุกคน ทอฟฟี่เธอหิวเหรอ แล้วฉันเอาอาหารให้กินนะ อืมไหนชี้ฉันแล้วเนี่ย ฮะจะทำต่อกลางทางเหรอ อะไรเนี่ย ก็ไม่เจออ้าวแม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 วเออเออ ฉันไม่เจอชีสอ่ะ ฉันไปเจออะไรตรงไหนเนี่ย หรือว่าเออนั่นพิซซ่านี่น่าอร่อยจังเลยนะ อ่าฮะได้แล้ว อืม กด อันนี้มันคือเกมนั่นเหรอ อือฮึ เออ ช่วยด้วยช่วยด้วยอย่าจับฉันนะแมวโอ้ อ้ามันขึ้นมาแล้ว มันอยู่ใต้โต๊ะมันขึ้นมาไม่ได้ สมหน้าเจ้าแมวอ้ามันขึ้นมาแล้วมันมายืนบนโต๊ะแล้วเอ้ยเกือบไปเจ้าหนู เอาได้แค่พิซซ่าตึก ตึกแล้วก็ อืมอืมอืม งั้นขอกินอันนี้หน่อยนะ เนี่ย ทำไมเธอไม่ชิมชีสในบ้านเธอล่ะบ้านเธอมีชีสตั้งแต่เยอะแยะเลยเนี่ย อ่า อ่าเราไม่ใช่ซ่อนอย่างเดียวสิเราต้องทำเหมือนทอมแอนเจอรี่ด้วย เห็นไหมเจ้าหนูแต่แค่อยู่ใช่ล่ะ เราทำภารกิจเรื่องหนูเสร็จแล้ว อืมจะเก็บลุมยังไงดีเนี่ย ฮะ แมวมาแล้ว เราต้องหนีให้ได้ก่อนล่ะทุกคน เออ ทุกคนเราไปซ่อนข้างในนั้นกันไหม เราจะกลับว่าไปหาหนูพวกนั้น หนูพวกนั้นคงคิดว่าฉันหายไปไหนแน่เลย อืมเรามาติดอยู่ในนี้แล้วเหรอ หวัดดีมีใครอยู่นี่ไหม ช่วยด้วย ส่งจดหมายไปหาพี่ใหญ่ดีกว่า เราหากระดาษแผ่นที่มันไม่มีใครเขียนก่อน ใช่ใช่ อ่ะแบบนี้แหละ โอเคออกไปแล้ว แล้วก็ต้องมีดินสอดินสอหนึ่ง ที่มีคนเขียนไปแล้ว เพราะไม่อย่างนั้นมันก็จะแบบ ไม่เหมือนกับเราเคยเขียนอะไรบางอย่างที่เคยเลยนะ เออก็จริงสิอันนี้ไงดินสอ โอเค เจอดินสอแล้ว ช่วยนี่ก่อนเลย โอ้ไม่กล้าช่วยเลย ช่วยเป็นแบบนี้แหละซาร่ามันมา เอ๊ะเอ๊ะ ห้ามเลยนะ เอา เอาโฆษณาเอาแบบนี้ใช่ปะ เอาล่ะทีนี้เราเขียนจดหมายเออเออมันบั๊ก ช่วยด้วย กดเลย